สวัสดีมีความสุขมีความหวังเป็นกำลังใจครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ชมอีกนะครับผม มีน้องกาบินมาจับตรงนี้นะครับหนึ่งตัว นกเยอะนะครับแถวนี้มีเสียงนกมีนกบินผ่านไปผ่านมาบรรยากาศธรรมชาติทุ่งนา ล้วนๆหน้าฝนก็แถวนี้ก็จะเขียวขจีไปด้วยต้นข้าว แต่ตอนนี้จะเข้าสู่หน้าแล้งก็จะมองดูอย่างนี้แหละครับสวยงามแบบนี้ นี่แหละครับรอบข้างผมนี่ก็จะเป็นต้นยูคาเขาปลูกไว้เพื่อ พยุงเศรษฐกิจ เป็นไม้พืชเศรษฐกิจนะครับผม เนี่ย บรรยากาศสวยงามตรงนี้นะครับนี่มีต้นตะแบงหลายต้นนะครับผม ซึ่งอายุเป็นร้อยปีแล้วก็มีต้นว่าต้นนั้นอยู่มาตั้งนานแล้วแหละ ผมเกิดมาก็เห็นเลยทุ่งนาแห่งนี้ผมเคยเลี้ยงควายแต่เด็กครับผม แถวนี้จะเป็นพื้นนาของญาติๆทั้งหมดครับผมฉะนั้นผมคุ้นเคยแต่เด็กแล้ว ผมเดินผ่านแถวนี้แต่เด็กแล้วนะครับผม หลังจากไป ทำงาน อยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากเกษียณมาได้กลับบ้านครับก็มาอยู่กับทุ่งนาเนี่ยแหละตรงนี้มีญาติญาติเขาก็ปลูกไผ่ลวกนะครับนี่ สวยงามตรงเป๊ะเนี่ยทำเมื่อก่อนเนี่ยทำเป็น เป็นลูกดอกเนาะทำเป็นที่เป่าลูกดอกนะโอ้ยผมนี่ชอบทำเลย โดยเฉพาะต้นสวยๆเนี่ยโอ้ยเอาไปหล่นไฟแล้วก็เจาะรูตรงกลาง เอาไปเป่าลูกดอกครับผมผมทำเป็นนะครับผมเคยทำตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบ ปัจจุบันก็คิดเขาไม่ได้ใช้กันแล้วปัจจุบันก็ไม่ได้มีอะไรให้หากินกินกายนกอะไร เรียกอาหารตามป่าหาไม่ได้แล้วนอกจากเห็ดเห็ดก็หาไม่ได้แล้วนะครับนอกจากป่าบ้านผมเท่านั้นที่จะมีเห็ดเพราะว่าเขาเป็นทุ่งนาหมดแล้วทุ่งนาเดี๋ยวนี้ก็หาอาหารกินยากนะครับอาจจะมีปู กบก็หายากมากแต่ว่าเมื่อสมัยก่อนนี่เยอะมากครับผมกบเขียดเนี่ยตามคันนาเนี่ยหน้านี้นะเดินไปแบกหญ้าเนี่ยได้กบเลยนะครับผมเมื่อก่อนเนาะเมื่อสมัยที่ผมเป็นเด็กนะ เมื่อสมัยห้าสิบปีที่แล้วนะ แต่ปัจจุบันไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับจากการใช้สารเคมีจากการใช้รถแทรกเตอร์หอยก็สูญพันธุ์นะครับผมหอยนาเนี่ยอร่อยมากๆเลยหอยนานะครับผมเวลาฝนตกมาเนี่ยเขาจะออกมาตามคันนาเนี่ยผมเก็บได้เป็นถังๆโอ้ยอร่อยครับพี่น้องอร่อยจริงๆนะยังจำรสชาติได้เลยและผมก็เคยหาเก็บแถวนี้ได้เป็นจำนวนมากนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยทั้งหอยจุ๊บหอยนาหายไปหมดนะครับก็ต้องเลี้ยงกินนะครับเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงกินเขากินหอยเชอรี่กัน หอยเชอรี่ไม่อร่อยครับผมอร่อยสู้หอยนาหอยนาไม่ได้ครับผม ฟังเสียงนกนะครับผมบรรยากาศธรรมชาติครับผม แต่เป็นธรรมชาติที่ มีการเสื่อมสลายไปบางอย่างนะครับเพราะว่ามันไม่คงที่หรอกแต่ทางกายภาพยังดูดีอยู่นะครับผมยังเป็นทุ่งนามองโล่งๆอยู่แต่ แต่ แต่ว่าพื้นแผ่นดินปนเปื้อนหมดแล้วนะครับเพราะว่าเกษตรกรยุคใหม่ปัจจุบันเนี่ย เขาใช้สารเคมีกัน เขาก็พยายามรณรงค์ไม่ให้ใช้อยู่นะ แต่ก็พยายามอยู่ ก็ประมาณนั้นแหละครับผม มีเสียงนกเสียงกานะครับผมทุ่งนาแห่งนี้นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ชมนะครับผม วันนี้ไม่ได้เอาหน้าออกเด้อครับผม ตรงนี้ญาติๆเขาปลูกต้นสักนะครับผม แล้วก็มีต้นตะแบงหนึ่งต้นในตรงนี้แต่ก่อนมีเยอะมากตรงนี้ครับผม ต้นตะแบงเนาะเดิมตราย อันนี้สักทองนะครับผมนี่สวยงามนะครับ แล้วก็ต้นตะแบงเดิมตรายภาษาบ้านผม สานี้เขาดูดไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินลัดทุ่งนาเข้าบ้านเลย ตรงนี้ก็ปลูกต้นพยุงนะครับเนี่ย ต้นพยุงสองต้นครับเนี่ย ต้นพยุงเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็จะมีแก่นต่อเมื่ออายุยี่สิบห้าปีขึ้นไปครับผมผมปลูกไว้เป็นร้อยร้อยต้นเลยที่สวนป่าผมนะ ที่สวนป่าผมผมปลูกไว้เป็นร้อยร้อยต้นครับผม มากกว่าร้อยอ่ะ เนี่ยครับผมทุ่งนานะครับมีนกบินด้วยนะครับนกบินด้วยนกกระยางนะครับเพื่อนๆเนี่ยนกกระยางไปทางโน้นนะครับ เนี่ยครับผม นกกระยางต้นตะแบง ต้นว่านะครับนั่นนะต้นว่านะอยู่มานานแล้ว เนี่ย ต้นตาล แล้วนะทุ่งนาบ้านผมเนี่ยกลายเป็นป่าที่มองเห็นนะครับผม บรรยากาศทุ่งนาครับผม เนี่ยมีนกบินนะครับนกมีนกนะครับพี่น้อง มีนกมีวัวมีควายไปทางโน้นนะครับ อ่าป่าบ้านผมเดี๋ยวผมจะพา เดินไปบ้านครับผมพาน้องหมาไปวิ่งมา หกกิโลไปกลับแล้วก็เดิน เดินกลับหนึ่งหนึ่งกิโลครับผม สวยงามยามเช้านะครับเพื่อนๆนกเยอะนะครับแถวบ้านผมเนี่ย นกกระยางครับผม บรรยากาศสวยงามยามเช้านะครับผมนั่นนกเขาหากินอยู่กลางทุ่งนานะครับ มากับน้องหมา มาวิ่งกับน้องหมาหกตัวกลับบ้านก่อนหมดเลย แสงอาทิตย์ก็สวยงามครับวันนี้ครึมๆนิดนึง อากาศไม่หนาวเย็นนะครับเริ่มสู่ หน้าร้อนแล้วนะครับผม ไม่หนาวเลยนะครับแต่หนาวตอนกลางคืนนิดนึง แต่ตอนเช้าเนี่ยไม่หนาวครับผม อ้าวนกกระปูดนะครับอยู่ในบ้านผมนั่นแหละ เขาบินเข้าบ้านแล้ว น่ะนกกระปูดนะครับ เนี่ยป่าบ้านผมนะครับผมเนื้อที่ห้าไร่เป็นป่าทั้งหมดแล้วมีบ้านอยู่ตรงกลาง มีเสียงนกตลอดนะครับผม สมหญิงมานี่เร็วมีน้องหมาไปทางนู้นตัวหนึ่ง มาทำไมจูไปขึ้นโต๊ะไป ขึ้นโต๊ะ บรรยากาศยามเช้าครับผมสวัสดีมีความสุขเอาแค่นี้นะครับผม